วางแผนภาษีดีนะครับ ธุรกิจเติบโตได้เต็มที่นะครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าการวางแผนภาษีนั้นเป็นการนะครับหาทางเลี่ยงภาษีนะครับ ให้ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ หรือเสียน้อยกว่าความเป็นจริง อันนี้เป็นความเชื่อผิดๆนะครับ โดยใช้วิธีนะครับที่ผิดกฎหมายหรือวิธีซิกแซกนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นความผิดนะครับ เพราะแท้จริงแล้วนะครับ การวางแผนภาษีเป็นนะครับวิธีเลือกใช้เครื่องมือทางบัญชีนะครับ แล้วก็สิทธิ์นะครับ แล้วก็มาตรการทางภาษีต่างๆ ให้เราเสียภาษีได้อย่างถูกต้องนะครับ ครบถ้วนทันเวลาในจำนวนน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ต่างหากก็คือจ่ายภาษีมันน้อยที่สุดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ถูกกฎหมายด้วย ทั้งนี้ภาษีถือเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับ ที่เกิดจากการทำธุรกิจนะครับ จึงไม่ควรเสียภาษีเกินความจำเป็น และให้ท่องเสมอว่า ยิ่งวางแผนภาษีได้ดีเท่าไหร่ ยิ่งเดินหน้าลุยพัฒนาธุรกิจให้เติบโตได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าเราจะต้องมานั่งเสียภาษีย้อนหลังอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าเสียถูกแล้วก็สบายนะครับ ซึ่งข้อมูลดีๆ เล่มนี้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆชอบมากขอบคุณมากๆนะครับ เปลี่ยนภาษีเป็นเงินล้าน CEO มือใหม่ก็ทำได้ ใครเป็นเจ้าของธุรกิจมีเล่มนี้ติดบ้านไว้ดีที่สุดนะครับ